ผู้สิ้นสังโยชน์ในภพมนุษย์ นัยยะที่7ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงม้าดีสามจำพวกและบุรุษดีสามจำพวก เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายก็ม้าดีสามจำพวกเป็นอย่างไร คือ ม้าดีบางตัวในโลกนี้เป็นสัตว์สมบูรณ์ด้วยกำลังเครื่องวิ่งเร็วแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยสีไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ม้าดีบางตัวในโลกนี้เป็นสัตว์สมบูรณ์ด้วยกำลังเครื่องวิ่งเร็วและสมบูรณ์ด้วยสีแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ม้าดีบางตัวในโลกนี้เป็นสัตว์สมบูรณ์ด้วยกำลังเครื่องวิ่งเร็ว สมบูรณ์ด้วยสีและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลม้าดีสามจำพวก ภิกขุทั้งหลายก็บุรุษดีสามจำพวกเป็นอย่างไร คือ บุรุษบางคนในโลกนี้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชา แต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะ ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ บุรุษดีบางคนในโลกนี้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชา สมบูรณ์ด้วยวรรณะ แต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ บุรุษดีบางคนในโลกนี้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะ และสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ภิกขุทั้งหลายก็บุรุษดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้โอปปาติกะ จักปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา แต่เมื่อเขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมอภิวินัยก็จนปัญญาตอบไม่ได้ เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่วรรณะของเขา และเขาไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่ความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกขุทั้งหลายบุรุษดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะ ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็บุรุษดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโอปปาติกะ จักปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา และเมื่อเขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมอภิวินัยก็แก้ได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นวรรณะของเขา แต่เขาไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่ความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกขุทั้งหลายบุรุษดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาและสมบูรณ์ด้วยวรรณะ แต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็บุรุษดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะ และสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโอปปาติกะ จักปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา เมื่อถูกถามปัญหาในอภิธรรมอภิวินัยก็วิสัชนาได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นวรรณะของเขา และเขามักได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้เป็นความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกขุทั้งหลายบุรุษดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะ และสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลบุรุษดีสามจำพวก